สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่องอาชูรากันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกาลียุค ที่ผืนแผ่นดินลุกโชนไปด้วยไฟสงครามแผดเผาทุกสรรพสิ่งจนวอด เหลือไว้เพียงความพินาศย่อยยับ เหล่าผู้คนที่ทนพิษสงครามไม่ไหวต่างก็พากันล้มหายตายจากไปมากมาย ส่วนเหล่าคนที่เหลือรอด พวกเขาก็ต้องเผชิญกับความทรมานจากความอดอยากอย่างแสนสาหัสกระทั่งตกดึกในคืนหนึ่งภายใต้เศษซากปรักผักพังของวัดเก่า หญิงสาวเร่ร่อนคนหนึ่งเธอก็ได้ใช้มันเป็นสถานที่ในการคลอดลูก และได้ให้กำเนิดเด็กชายตัวน้อยออกมา แต่ทว่าในโลกที่ความหิวโหยได้แผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ ทันทีที่เสียงเด็กร้องได้ดังขึ้น เหล่าหมาจรจัดที่ได้ยิน มันก็ได้พุ่งเข้ามาหวังที่จะจับทารกน้อยกินเพื่อต่อชีวิตของตัวเอง จนทำให้หญิงสาวเร่ร่อนคนนั้น เธอต้องจัดการฆ่ามันเพื่อปกป้องลูกน้อยของตัวเองเอาไว้ ภายใต้อ้อมกอดที่ชโลมไปด้วยเลือด หลังจากนั้นเมื่อความอดอยากได้กัดกินไปจนถึงส่วนลึกภายในจิตใจของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ เหล่าผู้คนที่หิวโหยต่างก็เริ่มแสดงท่าแท้ของตนออกมาอย่างวิปลาส ซึ่งนั่นก็ไม่เว้นแม้แต่กับหญิงสาวเร่ร่อน ที่เธอนั้นได้ผ่านมาเจอกับศพของมนุษย์เข้า และเริ่มมองเห็นมันเป็นเนื้ออันโอชะที่ยังไม่สูญเปล่า พร้อมกับได้เขมือบกินเนื้อศพอย่างอร่อยแต่ทว่าเพียงเศษเนื้อติดกระดูกเล็กน้อยมันยังไม่พอที่จะทำให้เธออิ่มท้อง ทางหญิงสาวเร่ร่อนที่ถูกความหิวครอบงำ เธอก็ตัดสินใจนำเอาลูกของตัวเองมาย่างกินทั้งเป็น แต่ทว่าทันทีที่เสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดได้ดังโหยหวนออกมา มันก็ทำให้หญิงสาวเร่ร่อนเธอถึงกับตกใจจนเสียสติและได้วิ่งหนีหายไป โดยทิ้งลูกของตัวเองไว้ในกองเพลิง ซึ่งจะว่าโชคดีหรือสวรรค์กลั่นแกล้ง พอเพียงหลังจากนั้นไม่นาน ฝนก็ได้ตกลงมาและช่วยชีวิตทารกน้อยเอาไว้ หลังจากนั้น 8 ปีผ่านไป แม้เวลาจะล่วงเลยแต่ความยากจนและอดอยากยังคงไม่หมดไป และซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าหนูบุญทิ้งจะสามารถเอาชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ แต่การที่เขาถูกทิ้งให้เติบโตมาอย่างโหดร้ายด้วยตัวคนเดียว สภาพแวดล้อมก็ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นสัตว์ร้ายไม่ต่างอะไรกับเดรัจฉาน ที่ประทังชีวิตด้วยการออกล่าฆ่าคนเพื่อนำเนื้อมากินกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่เจ้าหนูบุญทิ้งกำลังดักรอฆ่าคนเพื่อจับมากินอยู่นั้น เขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับพระรูปหนึ่ง ที่ไม่ว่าเขาจะโจมตีใส่ด้วยวิธีไหน แต่เขาก็ทำอะไรพระรูปนั้นไม่ได้เลยแม้แต่น้อย และกลายเป็นฝ่ายที่ถูกเล่นงานอยู่ฝั่งเดียว ทว่าในขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอยู่นั้น จู่ๆพระรูปนั้นก็นิมิตเห็นเป็นภาพของเทพอชูราซ้อนทับอยู่ในตัวของเจ้าหนูบุญทิ้ง ก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจจัดการอัดเจ้าหนูจนสลบไปกระทั่งมารู้ตัวอีกที ทางพระปริศนารูปนั้นก็ได้พาเจ้าหนูบุญทิ้งมาพักหลบฝนอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง และได้แบ่งปันอาหารให้กับเจ้าหนูด้วยความเมตตา ซึ่งด้วยความที่พระท่านมองเห็นถึงแก่นแท้ของชีวิตอันน่าเศร้าของเจ้าหนู ที่ทั้งชีวิตของเขามีเพียงการฆ่าฟันเพื่อให้อยู่รอด จนหลุดหลงออกจากเส้นทางของมนุษย์ พระท่านจึงได้เผยแผ่ให้เจ้าหนูรู้จักกับศาสนาไว้เป็นเกราะป้องกันภัย จนคำแรกที่เจ้าหนูบุญทิ้งสามารถพูดได้ก็คือการสวดมนต์ และด้วยภาระความทุกข์ระทมอันแสนโศกสันที่ได้เกาะติดเจ้าหนูไว้พระท่านจึงได้ตั้งชื่อให้เจ้าหนูบุญทิ้งว่าอาชูราเพื่อใช้มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เจ้าหนูหวนกลับมาสู่เส้นทางในการเป็นมนุษย์อีกครั้ง หลังจากนั้นในเวลาต่อมาเมื่อทั้งสองได้แยกทางกันทางอาชูราที่หิวเขาก็ได้พุ่งเข้าไปจับอีกาตัวหนึ่งกินต่อหน้าต่อตาพวกชิโอะคนงานที่กำลังขนไม้อยู่แถวนั้นแต่ทว่ายังไม่ทันกินจนอิ่มเจ้าอีกามันก็ดันบินหนีไปซะก่อนซึ่งพออาชูราได้หันมาเห็นเด็กชายคนหนึ่งที่นอนหมดสติอยู่ทางพี่ใหญ่ชิโอะที่เห็นท่าไม่ดีเขาก็ได้รีบโยนข้าวปั้นให้อาชูรากินเพื่อไล่เขาไปแต่ทว่านั่นมันกลับทำให้อาชูราตามติดพวกชิโอะไม่ยอมห่างกระทั่งในระหว่างทางพวกชิโอะก็ได้ไปพบกับลูกของเจ้าเมืองกับพรรคพวกที่ได้โผล่ออกมาขับไล่และไม่ให้พวกเขาใช้เส้นทางหลักในการขนของพร้อมกับได้ปาก้อนหินใส่พวกชิโอะอย่างไม่ใยดีทว่าทันทีที่ก้อนหินเหล่านั้นได้พลาดมาโดนอาชูราเขาก็ได้พุ่งเข้าไปกัดคอลูกของท่านเจ้าเมืองและฉีกเนื้อเขากินสดๆต่อหน้าทุกๆคนซึ่งพอเรื่องนี้รู้ถึงหูท่านเจ้าเมืองที่เป็นพ่อเขาที่โกรธแค้นเป็นอย่างมากก็ได้ออกตามล่าอาชูราจนทั้งสองได้มาเผชิญหน้ากันที่เชิงผาแห่งหนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าอาชูราเขาจะสามารถสู้กับท่านเจ้าเมืองได้อย่างสูสีแต่ทว่าด้วยความประมาทมันก็ทำให้อาชูราเขาพลาดท่าตกลงหน้าผาไปและซึ่งถึงแม้ว่าอาชูราเขาจะดวงแข็งสามารถเอาชีวิตรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่เขาก็ต้องแบกร่างอันบาดเจ็บคลืบคลานผ่านกองศพสูงเป็นพเนินที่ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งเพื่อออกมาจากที่แห่งนั้นซึ่งในระหว่างนั้นวากาสะหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแถวระแวกก็ได้เผอิญผ่านมาเจอกับอาชูราที่นอนหมดสติอยู่ตรงแม่น้ำเข้าและได้เก็บเขามาดูแลรักษาโดยในทุกวันหลังจากที่คุณวากาสะว่างเธอก็มักจะแวะมาหาอาชูราเพื่อคอยทำแผลและดูแลเขาอย่างดีในทุกวันหนำซ้ำเธอยังได้สอนให้อาชูราพูดคำต่างๆนานาจนทำให้อาชูราเขาสามารถพูดภาษาคนได้ทีละน้อยซึ่งพอทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาก็ยิ่งสนิทสนมและผูกพันกันมากยิ่งขึ้นจนทำให้นั่นเป็นครั้งแรกที่อาชูราได้สัมผัสกับความอ่อนโยนจากใครสักคนอย่างที่ชีวิตนี้เขาไม่เคยได้รับมันมาก่อนกระทั่งในวันหนึ่งคุณวากาสะเธอก็ได้เล่าความฝันของตัวเองให้อาชูราฟังว่าในสักวันหนึ่งเธอจะออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับชายที่เธอรักซึ่งคำพูดนั้นของคุณวากาสะมันก็ทำให้อาชูราเขารู้สึกเศร้าอยู่ลึกๆภายในใจ หลังจากนั้นในทุกวันไม่ว่าคุณวากาสะเธอจะออกไปที่ไหนอาชูราเขาก็มักจะคอยตามจ้องมองเธอไม่ยอมห่างจนมันได้ทำให้คุณวากาสะเธอต้องพยายามตีตัวออกจากอาชูราไปทีละน้อยและคอยดูแลเขาอยู่ห่างๆกระทั่งในเย็นวันหนึ่งอาชูราที่พบคุณวากาสะในป่าเขาก็ได้แย่งเอาเคียวของคุณวากาสะไปเพื่อนำเอาไปใช้ทำอะไรบางอย่างและซึ่งถึงแม้ว่าคุณวากาสะเธอจะรู้อยู่แล้วว่าอาชูรานั้นคือฆาตกรที่เหล่าชาวบ้านกำลังตามหาแต่เธอก็ไม่ได้กลัวอาชูราในตอนนี้เลยแม้แต่น้อยและมองเขาเป็นเพียงเด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้นพร้อมกับได้ปรามเขาด้วยความอารีที่หวังให้อาชูราหยุดเข่นฆ่าผู้คนและหลุดพ้นออกจากบ่วงแห่งความเศร้าทั้งปวงต่อมาในเย็นวันเดียวกันนั่นเองคุณวากาสะเธอก็ได้แวะไปทำอาหารให้อาชูรากินก่อนที่เธอนั้นจะได้ออกไปพบกับชิโอชายที่เธอรักและทิ้งให้อาชูราต้องอยู่คนเดียวกับคำสัญญาที่บอกว่าเธอจะกลับมาหาเขาซึ่งด้วยความที่อาชูรายังเด็กและยังไม่เข้าใจในความรักมันจึงทำให้เขาคิดว่าตัวเองนั้นถูกชิโอพรากเอาสิ่งสำคัญเพียงอย่างเดียวบนโลกนี้ไป กระทั่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังพอดรักกันอยู่นั้นอาชูราเขาก็ได้โผล่ออกมาทำร้ายชิโอจนได้รับบาดเจ็บซึ่งพอคุณวากาสะได้เห็นสภาพคลุ้มคลั่งของอาชูราที่ต้องการจะฆ่าคนที่เธอรักเธอก็ได้สบถด่าอาชูราต่างๆนานาว่าเขานั้นคือปีศาจร้ายที่เธอไม่ต้องการจะรู้จักพร้อมกับได้ไล่อาชูราไปอย่างไม่ใยดีซึ่งคำพูดนั้นของคุณวากาสะมันทำให้อาชูราเขาเสียใจเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะได้จากไปพร้อมน้ำตาที่ได้ไหลรินลงมาพร้อมกับหยาดฝนและส่งเสียงร้องไห้ดังก้องกัมปนาทราวกับเทพพิโรธปล่อยให้ตัวเองตรอมตมจมอยู่กับความโศกสันอันแสนร้าวระทมซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นน้ำป่าก็ได้ไหลลงมาถล่มทั้งหมู่บ้านและชะล้างทุกสิ่งให้หายไปจนสิ้น หลังจากนั้นเมื่อสูญเสียคุณวากาสะไปอาชูราเขาก็ได้หวนคืนสู่วิถีแห่งความบ้าคลั่งและเอาแต่คิดว่ามันคงจะดีกว่าถ้าตัวเองไม่ได้เกิดมาซึ่งเขาเกลียดคนที่ให้กำเนิดเขาขึ้นมาบนโลกที่โหดร้ายแบบนี้เป็นอย่างมากกระทั่งในระหว่างที่อาชูรากำลังน้อยใจในโชคชะตาตัวเองอยู่นั้นพระรูปเดิมที่เคยเจอกันก่อนหน้าก็ได้เผอิญผ่านมาพบกับเขาเข้าและได้ใช้ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจดึงให้อาชูราหวนได้สติและเข้าใจถึงโลกว่าถึงแม้การเกิดเป็นมนุษย์นั้นมันจะเจ็บปวดอย่างสุดแสนแต่อารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันก็คือสิ่งที่ไม่อาจหลีกหนีและเป็นสัญญาณหนึ่งอันน่าพิสมัยของการเป็นมนุษย์ซึ่งทุกคนล้วนมีดีอยู่ภายในและนั่นก็รวมไปถึงตัวอาชูราด้วยเช่นกันแต่ทว่าคำสอนเหล่านั้นกลับไม่ได้เข้าหูอาชูราที่ผ่านโลกมาอย่างสาหัสสากรรจ์เลยแม้แต่น้อยซึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่าพระท่านยังไม่หมดหวังในตัวของอาชูราพระท่านจึงได้ทำการตัดแขนของตัวเองและมอบมันให้อาชูรากินเหมือนอย่างที่เขาต้องการเพื่อพิสูจน์ให้อาชูราเห็นถึงความจริงว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนไม่มีสิ่งใดดีหรือเลวสนิททุกสิ่งอย่างที่แปรผันล้วนมีเหตุผลซึ่งพระท่านก็ได้แต่ภาวนาขออย่าให้อาชูราเกลียดผู้คนหรือเกลียดตัวเองที่เกิดมาไม่เป็นอย่างหวังและอย่ามองว่าโลกนี้มันโหดร้ายจนกลายเป็นเรื่องชินตาซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้อาชูราเขาทั้งเสียใจและช็อกจนได้วิ่งหนีหายไปตัดสลับมาที่ทางด้านของคุณวากาสะที่ณเวลานี้หมู่บ้านกำลังต้องเผชิญกับภัยแล้งครั้งใหญ่ที่ทำให้เหล่าชาวบ้านต้องพบเจอกับความอดอยากซึ่งนั่นก็รวมไปถึงคุณวากาสะที่หิวโซจนร่างกายทรุดโทรมเหลือเพียงแต่หนังหุ้มกระดูกซึ่งด้วยความหวังดีอาชูราจึงได้บุกเข้าไปในบ้านของท่านเจ้าเมืองเพื่อลอบฆ่าม้าของเขาและนำเอาเนื้อมันมาเป็นของฝากให้กับคุณวากาสะที่กำลังจะหิวตายซึ่งการกระทำของอาชูรานั้นมันได้สร้างความโกรธแค้นให้กับท่านเจ้าเมืองเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะได้สั่งระดมคนทั้งหมู่บ้านในการออกตามล่าอาชูราโดยมีอาหารที่ทุกคนต้องการเป็นรางวัลสำหรับคนที่ฆ่าอาชูราลงได้ส่วนทางด้านของคุณวากาสะแม้ว่าในตอนนี้ตัวเธอจะหิวจนแทบจะยืนไม่ไหวแต่เธอก็เลือกปฏิเสธที่จะกินเนื้อของอาชูราเพียงเพราะเธอเข้าใจผิดคิดว่าเขาออกไปฆ่าคนเพื่อนำเอาเนื้อมาให้เธอซึ่งไม่ว่าอาชูราจะอ้อนวอนร้องไห้ราวกับน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเลือดเพื่อร้องขอให้คุณวากาสะยอมกินเนื้อเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อแต่คุณวากาสะเธอกลับไม่ได้สนใจฟังคำพูดของอาชูราเลยแม้แต่น้อยจนในท้ายที่สุดเธอที่เหนื่อยล้าก็ได้ล้มฟุบไป ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นพ่อของคุณวากาสะเขาก็ได้ฉวยโอกาสแย่งเอาเนื้อที่อาชูราหามาไปแบ่งกินพร้อมกับได้นำเอาเรื่องของเขาไปบอกท่านเจ้าเมืองจนทำให้เหล่าชาวบ้านต่างได้พากันยกขโยงบุกมาปิดล้อมอาชูราเอาไว้ซึ่งด้วยโทสะบังตาท่านเจ้าเมืองเขาจึงถูกอาชูราล่อให้มาสู้ตัวต่อตัวก่อนที่เขาจะได้ลงมือฆ่าท่านเจ้าเมืองลงอย่างเลือดเย็นแต่ทว่าถึงแม้อาชูราจะสามารถฆ่าเจ้าเมืองลงได้แต่เหล่าชาวบ้านพวกเขาก็ยังคงตามไล่ล่าอาชูราอย่างกัดไม่ปล่อยก่อนที่พวกเขาจะเผาสะพานไปพร้อมกับอาชูราที่ถูกไฟคอกและล่วงหล่นลงไปสู่ก้นเหว หลังจากนั้นเมื่อฤดูหนาวได้มาเยือนคุณวากาสะที่ทนความอดอยากไม่ไหวเธอก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบซึ่งการตายของคุณวากาสะมันก็ทำให้อาชูราเขาได้เรียนรู้อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญในชีวิตนั่นก็คือการสูญเสียอารมณ์อันสุดแสนอาลัยที่ไม่อาจหวนคืนและกลายเป็นแรงผลักดันให้คนเราเดินหน้าต่อไปเติบโตเป็นมนุษย์อย่างเต็มภาคภูมิซึ่งพอเมื่อเวลาผ่านไปอาชูราที่เติบใหญ่เขาก็ได้เลือกบวชเป็นพระและใช้เวลาส่วนใหญ่ในการบำเพ็ญตนเพื่อควบคุมจิตที่อยู่ภายในไม่ให้หลุดหลงไปกับกระแสโลกีและหนังเรื่องอาชูราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้